เจ้านายสตรีที่ถูกถอดถอนจากฐานันดรศักดิ์ กระทำผิดกฎมณเฑียรบาล เสื่อมเสียเกียรติยศ เจ้านายสตรีไทยที่ถูกถอดถอนออกจากฐานันดรศักดิ์ ที่ปรากฏหลักฐานมีด้วยกัน5พระองค์ คือพระองค์เจ้ายิ่งเยาวลักษณ์ หม่อมเจ้าอ่อน หม่อมเจ้าแฝง หม่อมเจ้าจันเจริญ และหม่อมเจ้าอุบลพรรณี โดยถูกถอดจากฐานันดรศักดิ์ เนื่องจากกระทำผิดกฎมณเฑียรบาล เป็นการเสื่อมเสียพระเกียรติยศ อันมีต้นเหตุมาจากปัญหาเรื่องความรักและการเงินเป็นสำคัญ พระองค์เจ้าหญิงเยาวลักษณ์ เจ้านายสตรีที่ถูกถอดออกจากฐานันดรศักดิ์ เป็นเรื่องราวใหญ่โตมากที่สุดคงหนีไม่พ้น หม่อมยิ่ง หรือพระเจ้าพี่นางเธอ พระองค์เจ้ายิ่งเยาวลักษณ์ อัครราชสุดา พระราชธิดาพระองค์แรกในรัชกาลที่4 ประสูติแต่เจ้าจอมมารดาแพร เรื่องราวนั้นเกิดขึ้น ในปี 2429 เมื่อพระองค์เจ้าหญิงยิ่งเยาวลักษณ์ ทรงคลอดลูกที่พระตำหนักในวังหลวง ทำการสอบสวนจนได้ความว่า พระองค์ทรงลักลอบมีความสัมพันธ์กับชายสามัญชนชื่อว่าโต ซึ่งได้ลอบเข้ามาในวังหลวง โดยปีนกำแพงวังเข้ามาที่พระที่นั่งศิวาลัยมหาปราสาทถึง4ครั้ง ความสัมพันธ์ระหว่างพระองค์ เจ้าหญิงยิ่งเยาวลักษณ์กับนายโตเกิดขึ้นก่อนหน้านี้หลายปี ทั้งสองรู้จักกันตั้งแต่เมื่อครั้งที่นายโตบวชเป็นภิกษุอยู่ที่วัดราชประดิษฐ์ โดยมีทาสของพระองค์เจ้าหญิงยิ่งเยาวลักษณ์ชื่อว่าเผือก เป็นคนกลางให้ความช่วยเหลือติดต่อนายโตเป็นพระที่ช่างประจบผู้ใหญ่และมี กิริยาไม่สำรวม จึงถูกขับออกจากวัดราชประดิษฐ์ ไปอยู่วัดบุญสิริมาตยาราม ต่อมาเมื่อสึกแล้ว พระองค์เจ้ายิ่งเยาวลักษณ์ทรงอุปการะนายโต ทั้งเช่าตึกแถวที่ถนนเจริญกรุงให้อาศัย มอบแหวนเพชรและเงินทองให้ใช้ จนกรมหมื่นพรหมวนานุรักษ์ พระอนุชาของพระองค์เจ้าหญิงยิ่งเยาวลักษณ์ถึงกับทรงเตือนว่าการเลี้ยงดูนายโตเกินงามเช่นนี้จะมีข้อครหา กระทั่งนายโตลอบเข้ามายังพระตำหนักของพระองค์เจ้ายิ่งเยาวลักษณ์ ซึ่งค่ำนั้นไม่มีคนอยู่ ไอโตนอนหม่อมหญิงเมื่อใดไม่ทราบ ไอโตแต่งตัวคล้ายผู้หญิงห่มสบายเข้ามา หม่อมยิ่งจึงพูดกับไอโตว่าช่างกล้าหาญเหลือเกิน ไอโตตอบหม่อมยิ่งว่า หม่อมยิ่งไม่เลี้ยงดูไอโตแล้วไม่ทำอย่างนี้จะมีที่ไหนกิน และความรักหม่อมยิ่งจึงอุตส่าห์เข้ามา หม่อมยิ่งให้ไอ้โตแอบอยู่หลังเตียง และหม่อมยิ่งไปรับประทานอาบน้ำและเข้านอนบนเตียง หาได้ดับไฟไหม้ ไอโตเข้าหาหม่อมยิ่งได้เสียกัน หม่อมยิ่งมีความเสียใจที่ประพฤติชั่ว ไอโตได้ปลอบหม่อมยิ่ง หม่อมยิ่งได้ให้สายสร้อยปั้นเอวทองคำ สายนาฬิกาทองคำสายหนึ่ง แหวนเพชรวงหนึ่งกับเงินให้ไอโตคาดเอวไปด้วย เมื่อเวลาผ่านไป พระองค์เจ้ายิ่งเยาวลักษณ์ทรงตั้งครรภ์และท้องโต แต่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะทรงตั้งครรภ์ คิดเพียงว่าประชวรโรคท้องมาร จนความแตกเมื่อทรงคลอดลูก กฎมณเฑียรบาลระบุโทษลักษณะนี้ถึงขั้นประหารชีวิตอย่างไรก็ตาม รัชกาลที่ 5 พระราชทานอภัยโทษ มีให้เฆี่ยนและประหารชีวิตพระองค์เจ้ายิ่งเยาวลักษณ์ แต่ให้ริบราชบาทและให้ถอดจากฐานันดรศักดิ์ลงเป็นเพียงหม่อมและเรียกชื่ออย่างคนสามัญ ส่วนนายโตถูกประหารชีวิต ลำดับต่อมาหม่อมเจ้าอ่อน สำหรับเจ้านายสตรีที่ถูกถอดจากฐานันดรศักดิ์อันมีต้นเหตุมาจากปัญหาเรื่องของการเงินอ่อนและหม่อมเจ้าแฝงซึ่งได้ขายตัวเป็นทาส หม่อมเจ้าอ่อนพระธิดาในพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าเรนู พระโอรสในรัชกาลที่สอง เมื่อพระบิดาสิ้นพระชนม์ หม่อมเจ้าอ่อนชันษาได้เพียง9 ปี มีสภาพชีวิตแทบไม่ต่างจากคนรับใช้ทั่วไปในวังหลวง หม่อมเจ้าอ่อนจึงเลือกหาชีวิตที่ดีกว่าภายในวัง โดยหนีไปแต่งงานกับชายสามัญชื่อแสง และปลอมตัวเป็นไพร่ใช้ชื่อว่าเอม มีบุตรด้วยกันคนหนึ่งชื่อแพร หม่อมเจ้าอ่อนไม่สามารถดำรงชีวิตท่ามกลางสังคม และเศรษฐกิจที่กำลังเปลี่ยนแปลง จึงต้องขายตัวเป็นทาสแก่นายเงินอยู่หลายคน จนตกเป็นทาสของเฒ่าแก่ปริกเป็นเวลา 11 ปี กระทั่งหม่อมเจ้าอ่อนพาบุตรหลบหนีไป อยู่กับหม่อมเจ้าเจริญจิต ผู้ทรงเป็นพระคณิษฐา เฒ่าแก่ปริกทราบเรื่องจึงทูลเกล้าถวายฎีการ้องทุกข์ เรื่องของหม่อมเจ้าอ่อนไปถึงที่ประชุมเสนาบดีสภาในปี 2435 รัชกาลที่ 5 มีพระราชวินิจฉัยว่า หม่อมเจ้าอ่อนไม่ได้ประพฤติตัวตามบรรดาศักดิ์ บังอาจยอมเป็นเมียไอ้แสงซึ่งเป็นไพร่ต่ำศักดิ์ และไปขายตัวเป็นทาส ผู้มีชื่อต่อมาจนถึงเฒ่าแก่ปริกนี้หม่อมเจ้าอ่อนมีความผิดให้ถอดหม่อมเจ้าอ่อนออกจากยศบรรดาศักดิ์หม่อมเจ้าอ่อนแล้วเอาตัวมาจำไว้ในพระบรมมหาราชวัง หม่อมเจ้าอ่อนใช้ชีวิตนอกวังนานกว่า 35 ปี เมื่อถูกถอนจากฐานันดรศักดิ์ก็รับราชการอย่างสามัญชนในวังหลวงเรื่อยมา จนมีอายุถึง 60 ปี แม้จะไร้อิสรภาพแต่ก็แลกมากับชีวิตที่ไม่ต้องระหกระเหินเหมือนแต่ก่อน หม่อมเจ้าแฝง หม่อมเจ้าแฝงเป็นพระราชธิดา ในพระราชวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าชายเกริงคะนอง หรือพระองค์เจ้าชายป๊อก พระโอรสในสมเด็จพระบวร ราชเจ้ามหาศักดิพลเสพ วังหน้าสมัยรัชกาลที่3ได้ขายตัวเป็นทาสพระอภัยพลพัก ภายหลังพยายามหลบหนี แต่พลตระเวนจับตัวกลับมาได้ ระหว่างถูกจำตรวนนั้นคลอดบุตรคนหนึ่ง ซึ่งมีสามีเป็นชายสามัญชนชื่อจัน รัชกาลที่5ทรงเห็นว่า หม่อมเจ้าแฝงเป็นหม่อมเจ้าได้รับเบี้ยหวัดตามเกียรติยศสืบมา หากแม้มีปัญหาสิ่งใด ควรกราบทูลแก่เจ้านายชั้นผู้ใหญ่ในราชสกุล ให้ทรงทราบถึงความทุกข์ร้อนจึงจะสมควร ไม่ใช่ขายตัวลงเป็นทาสสร้างความเสื่อมเสียแก่พระราชวงศ์ ดังนั้นจึงทรงมีพระราชวินิจฉัยว่า หม่อมเจ้าแฝงมิได้ประพฤติตัวตามบรรดาศักดิ์ ทำให้เสียเกียรติยศราชตระกูลบังอาจยอมเป็นเมียนายจันซึ่งเป็นไพร่ต่ำศักดิ์ มีความผิดอยู่ชั้นหนึ่งและไปขายตัวเป็นทาสพระอภัยพลศักดิ์มีความผิดอีกชั้นหนึ่งให้ถอดหม่อมเจ้าแฝงจากยศบรรดาศักดิ์หม่อมเจ้าแล้วเอาตัวมาจำไว้ในพระบรมมหาราชวัง นอกจากกรณีของหม่อมเจ้าอ่อนและหม่อมเจ้าแฝงแล้วก็ยังมีกรณีของหม่อมเจ้าหวานซึ่งได้ขายตัวเป็นทาสแก่พระองค์เจ้าบงกฎ และได้หลบหนีไป รัชกาลที่5ทรงตัดสินให้จำตัวหม่อมเจ้าหวานไว้ในวังหลวง แต่ไม่ได้ถอดจากฐานันดรศักดิ์ จำตัวไว้จนกว่าจะมีผู้มารับรองว่า จะไม่ให้หม่อมเจ้าหวานขายตัวเป็นทาสอีก กฎมนเทียนบานเมื่อเข้าสู่สมัยรัชกาลที่6สังคมทันสมัยเปิดกว้างกว่ายุคก่อนๆจึงทำให้มีเจ้านายสมรสจำนวนมาก บางก็นำความกราบบังคมทูล บ้างก็สมรสโดยไม่ได้กราบบังคมทูล ดังนั้นรัชกาลที่6จึงทรงตรากฎมนเทียนบานขึ้นมาใหม่ หากเจ้านายจะทำการสมรสต้องนำความกราบบังคมทราบเพื่อขอพระราชทาน พระบรมราชานุญาตเสียก่อน ครั้งนั้นเปลี่ยนแปลงการปกครอง รัฐบาลคณะราษฎรได้แก้ไขเพิ่มเติมกฎมนเทียนบานดังกล่าวอีก3มาตรา มาตรา3ระบุสรุปว่า เจ้านายชั้นหม่อมเจ้าขึ้นไป หากจะสมรสต้องนำความกราบบังคมทูล ขอพระบรมราชานุญาต มาตรา4สรุปว่า หากเจ้านายสตรีจะสมรสกับสามัญชน อันไม่ต้องด้วยพระราชประเพณีนิยม ต้องกราบบังคมทูลลาออกจากฐานันดรศักดิ์เสียก่อน และหากเจ้านายพระองค์ใดฝ่าฝืนมาตรา3และ4ให้ถอดจากฐานันดรศักดิ์เสีย เจ้านายสตรีหลายพระองค์ได้ปฏิบัติตามกฎมณเฑียรบาลดังกล่าวหลายพระองค์ด้วยกันเพื่อสมรสกับชายสูงศักดิ์หรือชายสามัญชน ทว่ามีเจ้านายสตรีสองพระองค์ที่ไม่ได้ปฏิบัติถูกต้องตามกฎ คือหม่อมเจ้าจันเจริญรัชนีและหม่อมเจ้าอุบลพรรณีวรวรรณ หม่อมเจ้าจันเจริญ หม่อมเจ้าจันเจริญรัชนี พระธิดาในพระราชวรวงศ์เธอ กรมหมื่นพิทยาลงกรณ์ทรงประพฤติไม่ต้องด้วยพระราชนิยม และละเมิดกฎมณเฑียรบาล ว่าด้วยการสมรสพระราชวงศ์แก้ไขเพิ่มเติมพุทธศักราช 2475 ในพระปรมาภิไธย พระเจ้าอยู่หัว คณะผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ลงมติให้ถอดหม่อมเจ้าจันเจริญรัชนี ออกเสียจากฐานันดรศักดิ์แห่งพระราชวงศ์ หม่อมเจ้าอุบลพรรณี หม่อมเจ้าอุบลพรรณีวรวรรณ พระธิดาในพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์ ทรงเป็นเจ้านายสตรีพระองค์แรกที่สมรสกับชาวต่างประเทศ หลังจากที่ทรงขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต จากรัชกาลที่ 7 เพื่อเสด็จไปศึกษาต่อที่ประเทศอังกฤษ เมื่อปีพุทธศักราช 2472 หม่อมเจ้าอุบลพรรณีทรงพบรักกับนายแฮร์รี่แครบ พนักงานบริษัท ที่ทำงานในระหว่างที่ประทับอยู่ในประเทศอังกฤษ และได้สมรสกัน โดยไม่ได้นำความกราบบังคมทูลถือว่าละเมิดกฎมณเฑียรบาล แม้ทางรัฐบาลได้ขอให้หม่อมเจ้าอุบลพรรณีกลับประเทศ พระองค์ก็ไม่ยอมเสด็จกลับ เพียงแต่ได้ให้สถานทูต นำลายพระหัตถ์ขอลาออกจากฐานันดรศักดิ์ขึ้นทูลเกล้ากราบทูล พร้อมกับทรงตอบว่า ไม่มีอะไรที่จะทำให้เปลี่ยนพระทัย และหวังอยู่แต่ว่า จะได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตต่อไป ที่สุดแล้วหม่อมเจ้าอุบลพรรณีถูกถอนจากฐานันดรศักดิ์เพราะได้ทำการสมรสกับชายโดยมิได้นำความกราบบังคมทูล ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตก่อน อันเป็นการไม่ต้องด้วยประเพณีนิยม และละเมิดกฎมณเฑียรบาล เรื่องราวของเจ้านายสตรีทั้ง5พระองค์ ทำให้เห็นข้อแตกต่างของสังคมประเพณีกฎหมายความคิดของเจ้านาย ของสองช่วงเวลา คือสมัยสมบูรณาญาสิทธิราชและสมัยประชาธิปไตย พระองค์เจ้ายิ่งเยาวลักษณ์ หม่อมเจ้าอ่อนและหม่อมเจ้าแฝง ทรงอยู่ในสังคมจารีตต้องเคร่งครัด ปฏิบัติตามคติความเชื่อแบบโบราณ เมื่อเกิดเป็นเจ้านายสูงศักดิ์ต้องประพฤติตนให้สมฐานะ การกระทำความผิดใดๆที่ยังไม่เป็นที่ยอมรับในสมัยนั้น อันทำให้เสื่อมพระเกียรติยศ จงถูกลงโทษอย่างหนัก ขณะที่หม่อมเจ้าจันเจริญและหม่อมเจ้าอุบลพรรณีทรงอยู่ในสังคมยุคใหม่ความคิดของเจ้านายก้าวหน้าและมีโลกทัศน์กว้างไกล เกียรติยศบรรดาศักดิ์จึงแทบไม่มีความสำคัญเท่าใดนัก ล่าสุดในปัจจุบัน มาถึงรัชกาลที่10 โปรดเกล้าถอดยศเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี ฐานไม่จงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ โปรดเกล้าถอดยศเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี ฐานไม่จงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ ประพฤติตนต่อต้านงานพระราชพิธี บรมราชาภิเษกในการสถาปนาพระนางเจ้าพระบรมราชินี ในวันที่ 12 ตุลาคม 2562 ราชกิจจานุเบกษาได้ลงประกาศ เรื่องให้ข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหาร พ้นจากตำแหน่งถอดฐานันดรศักดิ์และยศทหาร ตลอดจนเรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์ทุกชั้นตรา รายละเอียดมีดังนี้ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรรามาธิบดี ศรีสินธรมหาวชิราลงกรณ์ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหารพ้นจากตำแหน่ง ถอดฐานันดรศักดิ์และยศทหาร ตลอดจนเรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์ทุกชั้นตรา เนื่องจากกระทำความผิดราชสวัสดิ์และไม่จงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี ประพฤติตนต่อต้านงานพระราชพิธีบรมราชาภิเษก ในการสถาปนาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี